นี่คือไม้แก่นๆเลยเนาะ
อ่า แม่นค่ะบ่แม่นไม้ฟูนะคะอันนี้เขาเอิ้นว่าไม้แก่นหลอน
อ่า มีตะปูบ่เดี๋ยวเราเบิ่งนะครับ
อันนี้อันนี้คือไม้แก่นหลอนเนาะค่ะมาเฮาสิมาลองเบิ่ง
อู้เขาเขาเขา
นี่ ค่ะ
เบิ่งเบิ่งคมแห้งแค่ว่างไว้ซื้อนะครับ แค่ว่างไว้ซื้อ
ค่ะเขาวางลงซื่อๆเนาะ
แล้วก็ดึงนะยังหน่อย
นี่ค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ถ้าเขาตัดกับมีดแล้วค่ะเขาต้องฟันอยู่หมดมือเลย
หมุนหมุนจังหน่อย
เพราะว่าไม้นี่มันแกนแห้งไม้ที่เขาเอาไปเฮ็ดเสาเนาะค่ะสิบ่ฟูเลยเนี่ยเบิ่งจ้ะล่ะเบิ่งเบิ่งหน้าหน้าหน้าไม้เพิ่นนะคะนี่บ่แม่นไม้ฟูเด้อค่ะนี่
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่า เดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวนี้เนาะให้มันซื่อๆเนาะ
อ่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวสิตัดให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าไม้ไม้แก่นๆเหลี่ยมๆจังซี่สิตัดได้บ่
อันนี้ไม้หน้าสามนี่
อ่า
เห็นบ่
นะ
นี่อันนี้ก็ไม้แกนเด้อค่ะนี่
อืมฟืบโอ้แค่ดึงไว้ซื่อๆ
ความเขาแล้วก็ความคงทนของเพิ่นเนาะค่ะเนี่ยมันสิตัดง่ายจังซี่เลยแต่ถ้าเฮาฟันกับมีดเนาะค่ะหมดมือหมดเว้นเฮาสิฟันขาดบ่
อันนี้คือไม้แก่นๆเลยเด้อเนี่ย
อ่าอันนี้มันเป็นไม้แกนอีหลีเลยค่ะ
นั่นน่ะ
เนี่ยเบิ่งหน้าเพิ่นนะคะบ่แม่นไม้ผูได้นี่
เบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือทดทดสอบให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันใส่ได้ดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเลื่อยไฟฟ้าไร้สายนะครับเนาะของโอซุกะนะครับเหมาะกับสวนเฮาอยู่ครับเนี่ยนี่
แม่น ค่ะนี่